ผมจะขึ้นวงจรการต่อใช้งานให้ดูนะครับ เริ่มต้นต่อสายจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์มาเข้ากับบอร์ด XH-M604 ในตำแหน่งแบตบวกแบตลบนะฮะ สายสีแดงคือแบตบวก สายสีดำคือแบตลบทำการต่อสายชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะทำการชาร์จนะฮะ เข้าในตำแหน่ง in บวก in ลบของบอร์ด XH-M604 สำหรับการประยุกต์ใช้งานต่อแบตเข้ากับโหลด ในที่นี้ผมจะต่อเข้ากับปั๊มน้ำ 12 โวลต์นะฮะ เราจะต้องต่อสายบวกลบจากปั๊มน้ำเนี่ยมาเข้าขั้วบวกขั้วลบของตัวแบตเตอรี่ แล้วตัวแบตเตอรี่ขั้วบวกเนี่ยเราจะต้องมีสวิตช์ปิดเปิดไว้ต่างหากนะฮะ จะได้แยกจากกันระหว่างตัวโหลดมาเข้าแบตนะฮะ และก็ตัวชาร์จจากแผงมาเข้าบอร์ด XH-M604 นะครับ การใช้งานจะต้องคำนึงถึงกระแสด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จ เพราะว่าตัวบอร์ดเนี่ยจะไม่ได้ control กระแสนะครับ กระแสมาเท่าไหร่ก็จะชาร์จไปเต็มเท่านั้นนะฮะ ควรไม่เกิน 10% ของความจุของแบตนะครับ